สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กันใน Free Fire ตอนที่เท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมตอนที่ 75 ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ 75 76 สิ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวด่านใหม่นะครับ เป็นด่านนี้เลย พุทจำพุทพุทจำพุทพุทพุทจำพุทนี่นะครับ ก็เป็นด่านใหม่ที่ทาง GM ได้เอาเข้ามานะครับ ชื่อว่าพุทจำพุทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงนะพุทจำพุทพุทจำพุทพุทจำพุทพุทพุทจำพุท ดูดิท่านผู้ชม GM เลียนแบบเพลงท่านผู้ชมดูดิพุทจำพุท มาผมเนี่ยลองเล่นตาหนึ่งแล้วโคตรสนุกเลยนะครับกติกาในเกมนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันจะมีฝ่ายเอารถให้ไปถึงเส้นชัยให้ได้ แล้วก็มีฝ่ายที่ต้องป้องกันไม่ให้รถไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ มันก็จะต้องสุ่มเอานะครับ ว่าจะเป็นฝ่ายป้องกันไม่ให้ไปถึงเส้นชัยหรือว่าจะเป็นฝ่ายรุกนะครับ เอารถเข้าไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับแล้วต้องป้องกันนะครับ แต่ละทีมเนี่ยจะมี4คนนะครับท่านผู้ชม แล้วแพ็คอาวุธเนี่ยเขาจะมีให้เลือกนะครับโอ้โหก็มีหลายอันเลยใช่ปะดูดิ มีหลายกระบอกเลยผมเนี่ยแลกเป็นชุดนี้นะคะเป็น M249 แล้วก็ Hand Cannon นะครับ ที่มันเป็นวงสีฟ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมเดินออกไปได้เลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมเดินออกไปได้เลยครับ มันไม่ติดครับ เราต้องรีบไปหยุดอย่างรถที่ศัตรูจะเอาไปที่เส้นชัยนะคะถ้าเกิดว่าใครได้วงสีฟ้าต้องป้องกันนะคะถ้าเกิดว่าใครได้วงสีแดงคือแบบต้องเป็น เกียวล็อกสกิลล็อก โอ้ยมันเอารถมาแล้วมันเอารถมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชมมันมีโคโน่มันจะเอารถไปได้แล้วท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมขอสั่งกับจิวนะครับ เตวเตวเตวมันจะเอารถไปได้แล้วจะเอารถไปได้แล้ว เอารถสวยโอ้โห แป๊บ มีตัวอ้อมมามีตัวอ้อมมา แตก ยังไงก็สละชีวิต ท่านผู้ชมตอนนี้เขา ผมต้องรีบอีกยัง ถ่ายคลิปอยู่ครับแม่ โอ้ยหลังมา ติวระวังหลังมันมีตัวอยู่ที่ท้าย แอนคอนเนอร์เหมือนเดิมท่านผู้ชมไปเลย โอ้ยแอนโอ้ยพีเตอร์รีบ เอาไปแล้วกำลังไปกองกำลังเสริมกำลังไปกองกำลังเสริมกำลังไปเดี๋ยวดักหน้ามันเลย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 ดักหน้ามัน โอเค โอริเตอร์เอามาจะให้มันถึง คนเหลืออีก8 วินาทีเหลืออีก8 วินาทีอย่าให้มันถึง หยุดยั้งไว้ได้สามสอง หนึ่ง ไว้ แอนแคนโนมาแล้ว คนไม่หยุดยั้งมันจะเข้าไปได้ อย่าให้มันถึง โอ้ยคนมันจะไปได้แล้ว เฮ้ย ทุกคนทุกคนหยุดยังไม่ให้มันเข้ามา แตกหนึ่ง โอ้ยคุณมันจะชนะแล้ว โอ้ยมันมาแล้ว รีบมารีบมารีบมา อย่าให้มันถึงได้ ตอนนี้ถึงเวลาตัดสินแล้ว ตัดสินชะตาชีวิตแล้วว่าใครจะได้ไปต่อ โอเคถ่ายคลิปอยู่ ไม่ โอ้ยเดียวตายแล้ว น่าพ่ายแพ้เลยท่านผู้ชม มีอีกตาหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมีอีกตาหนึ่งนะคะ ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นตาอุ้ยเราเป็นฝ่ายลุกบ้างมา แกตายแกตายเราเป็นฝ่ายลุกแล้วแกตาย ถ้าเกิดว่ามันมีสีแดงผุดขึ้นมาแบบขึ้นฟ้าเลยเนี่ย เรายังออกไปไม่ได้นะคะ เนี่ยพอสีแดงกระจางลงแล้วเนี่ย เราออกไปได้แล้วนะคะ มีคนออกมีคนออกโอ้ย เฮ้ยคุณมันใช้โปรวิ่งเร็วหรือเปล่าอะมันวิ่งเร็วขนาดนี้เหรอ โปรวิ่งเร็ว เดี๋ยวเราอ้อมไปเองคุณเดี๋ยวเราอ้อมไปเอง เดี๋ยวจัดการอยู่เดี๋ยวจัดการอยู่ แอนแคนนอนแอนแคนนอน ไปไปไปเดี๋ยวหยุดยั้งให้ มันใช้โปรอะทีมนี้คุณมันใช้โปรอะ จริงวิ่งอย่างเร็วเลย เร็วโอ้ยมาสิจะเน็ตหลุดอะไรกันตอนนี้โอ้ย ไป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  จริง โอ้ยคุณมันเล่นข้างบนหลังคาว่ะ มันเล่นหลังคาคุณมันเล่นหลังคามันแทงบนหลังคา วันนี้นะครับ ก็ขอจบแค่เท่านี้นะครับสำหรับด่านใหม่นะครับ ก็ขอจบแค่เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องวรการ channel ครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบายวันนี้เป็นวันที่ศุกร์